สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณโกนะคะ วันนี้นะคะ ครัวคุณโกขอนำเสนอเมนูที่ชื่อว่าเค้กสตรอเบอรี่นะคะ เป็นสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ มีสตรอเบอรี่ลูกยักษ์ด้วยนะคะ แดงสดเลย อันนี้เป็นเค้กขนาดกี่ปอนด์นะคะพี่เมย์
ไม่รู้ว่าไอ้ที่นี่มัน 36 เซน
36 เซนนะคะ ก็ถ้าเทียบกับเมืองไทยไม่รู้ว่า 3 ปอนด์หรือเปล่านะ เราไม่รู้นะคะ แต่อันใหญ่เลยนะคะ สามารถกินได้หลายวันนะคะ ใช่ไหม
วันเดียวหมดแล้ว
ทั้งวันเดียวก็หมดแล้ว นี่ดูนะคะ ความเป็นชั้นๆของเค้กนะคะทุกคน นี่ตรงกลางก็จะมีในส่วนของครีมนะคะ เค้กที่นี่นะคะจะเป็นเนื้อสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นเค้กครีมนะคะ ที่ไม่ใส่ครีมเยอะแล้วก็ไม่หวานด้วย แต่ให้ความหอมของสตรอเบอรี่ล้วนๆเลย อันนี้พี่เมย์ทำเองนะคะ นี่ถ้าทำเป็นเค้กวันเกิดนี้เยี่ยมเลยนะคะ เห็นไหมหน้าตาสวยน่ากินใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวครัวคุณโกนะคะจะทำการตัดเค้กนะคะเป็นชิ้นนะคะ ณ ตอนนี้นะคะเราไม่ใช่ว่ากินเค้กตอนกลางวันหรืออะไรนะ นี่คือหลังลงเวรของนี้นะคะคือ 2 ทุ่มครึ่ง <laughs> แต่ก็โอเคค่ะ เป็นเค้กผลไม้นะ ผลไม้ไม่อ้วนค่ะ ถ้าจะกังวลเรื่องอ้วนนะคะแล้วเรากินเนี่ยมันจะไม่มีความสุขนะคะ คนที่จะมีความสุขกับการกินได้ต้องไม่กลัวอ้วนนะคะ นี่ชิ้นเบ้อเริ่มอย่างนี้เลยนะ ดูสิคะ ดูสวย สีแดงสดเลยค่ะ กลืนน้ำลายไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะ ดูสตรอเบอรี่นะคะ นี่สตรอเบอรี่ลูกใหญ่นะคะ ตัดออกมาอย่างนี้มันก็เลยแบบเป็นชิ้นแบบอย่างนี้เลย แล้วนี่ก็ใส่สตรอเบอรี่เติมเข้าไปอีกนะคะ สตรอเบอรี่จะเป็นแบบสีแบบเข้มนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นสตรอเบอรี่ที่ฉ่ำมากๆ ก็คือเป็นสตรอเบอรี่ที่คือสุกแบบหวานฉ่ำแบบระยะสุดท้ายเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะของครัวคุณโกนะคะ ต้องลาทุกคนไปก่อนพร้อมกับเค้กสตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ